ฟอร์มมาใหม่สายบัญชีธนาคารเพื่อนสมาชิกสมัครรับเงินฟรี 50 บาทได้ทุกคนได้ทุกท่านนะครับรีบสมัครใต้คลิปวิดีโอแจก 50 บาท สามารถเช็คอินทุกวันวันละ 5 บาท สะสมยอดเงินนะถอนขั้นต่ำนะครับ300 บาทถอนเงินได้แบบฟรีๆเลยนะครับผมยอดเงินที่จะเติมลงทุนขั้นต่ำอยู่ที่ 500 บาท เชิญสมาชิกผู้ใช้ 10 คนรับผลิตภัณฑ์แบบฟรีๆนะครับผมวิธีการทำงานกับแพลตฟอร์มนี้เริ่มต้นสมัครเลยนะครับเมื่อทำการคลิกใต้วิดีโอกดลิงก์แล้วนะครับกรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับใส่เลข 084 ด้วยนะครับใส่เลข 0 ให้ชัดนะแล้วก็กำหนดรหัสผ่านนะครับใส่ตัวอักษรตามให้ถูกต้องจากนั้นกดยืนยันเดี๋ยวพาไปดูในแพลตฟอร์มเมื่อเปิดมาแล้วนะครับระบบปฏิบัติการเป็นภาษาไทยเรียบร้อยดีนะครับมีการประกาศแจ้งด้วยว่าวันที่ 17 เมษายนเพิ่งเปิดนะครับแล้วก็รับโบนัสฟรี 50 บาทได้ทุกคนนะครับลงทะเบียนใช้งานได้วันละ 5 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะไปดู 50 บาทนี่ครับผมเงินเข้าอัตโนมัตินะครับ50 บาทเข้ามาแล้วนะครับแพลตฟอร์มถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่ 300 บาททำอย่างไรเราถึงจะถอนได้เดี๋ยวผมมีคำตอบนะครับเราจะต้องสะสมยอดเงินตรงนี้ให้ครบ 50 บาทโดยวิธีการทำงานของตัวนี้เป็นแอปพลิเคชันสายลงทุนเชิงปริมาณนะครับสามารถที่จะเริ่มต้นในการสร้างรายได้เข้าในส่วนของบัญชีธนาคารไทยได้เลยนะครับตัวนี้นะครับขั้นต่ำในการเติมเงินอยู่ที่ 300 บาทนะครับใครที่เข้าเป็นสมาชิกใหม่กดคลิกฟรีก่อนเลยนะครับหรือท่านจะเติม 700 บาท หรือท่านจะเติม 1,500 บาท มันมีความแตกต่างอย่างไรนะครับผมจะสอนทีละบรรทัดนะครับผมสำหรับ 300 บาทนะทำงานอยู่ที่ 90 วันนะครับปันผลให้กับเราวันละ 60 บาทนะครับรายได้อยู่ที่ 5,400 บาทครับผมต่อไปนะครับ700 บาทเราจะปันผลรายได้อยู่ที่วันละ 156 บาทนะครับรายได้รวมอยู่ที่ 14,040 บาทครับต่อไปตัว 1,500 ตัวนี้ผมแนะนำเพื่อนสมาชิกใหม่นะครับแนะนำถ้าเราจะลงทุนในแพลตฟอร์มนี้นะครับผมแนะนำให้เติม 1,500 บาทไปเลยนะครับเพื่อที่จะถอนเงินได้แบบทุกวันนะเป็นการลดความเสี่ยงไปในตัวนะครับกับเงิน 1,500 เนี่ยเราเติมไปครั้งเดียวนะครับเติมไปครั้งเดียวพอวันรุ่งขึ้นเราก็ถอนเงิน 366 บาทนะครับเข้าบัญชีธนาคารไทยได้ทุกวันทำงานอยู่ที่ 90 วันครับผมและรายได้รวมนะครับอยู่ที่ 32,940 บาทมีรายได้อยู่ที่วันละ 366 บาทครับ ต่อไปนะครับสินค้าถัดไปนะจำเป็นจะต้องรอนะครับเพราะว่าแพลตฟอร์มเพิ่งเปิดวันนี้วันแรกนะครับจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมด้วยนะครับซึ่งการอัปเดตนั้นในครั้งต่อไปนะครับก็จะมีรายได้ที่มากขึ้นและเพิ่มขึ้นนะครับเราก็รอติดตามข่าวเนาะต่อไปผมจะมากดดูในช่องที่2นะครับช่องที่2ตรงนี้ก็จะมีโชว์ในส่วนของผลิตภัณฑ์และรายได้นะครับถ้าเรานะครับเริ่มทำการลงทุนเรากดรับเสร็จแล้วนะครับมันก็จะมาในส่วนของตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็จะขึ้นมาแล้วก็โบนัสนะครับสามารถที่จะกดรับโบนัสแบบฟรีๆได้เลยนะครับกรอกรหัสเดี๋ยวจะมีการแจกโค้ดด้วยนะครับรอรับโค้ดแบบง่ายๆฟรีๆนะครับผม ตรงนี้นะครับมันจะมีแจ้งเตือนนะสำหรับเพื่อนสมาชิกที่มีการเชิญเพื่อนสมาชิกนะครับมาลงทุนเราจะสร้างรายได้แบบฟรีๆได้อีกนะครับรับปันผลถ้าลูกทีมของเรานะครับหรือคนที่เราเชิญสมัครต่อลงทุน 90 บาทเราก็กดรับได้อีกนะครับแล้วก็ถ้าลงทุน 270 บาทเป็นต้นไปนะครับยอดรวมอยู่ที่ 2,700 บาทเราก็ได้รับเงินเพิ่มอีกนะครับอย่างเช่น สมมุติว่าถ้าเพื่อนเติม 90 บาทนะครับทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่900 บาทนะครับจำนวนยอดเงินรวมอยู่ที่ 900 บาทนะเราก็จะได้ 90 บาทประมาณนี้นะครับถ้าคนเติม 270 บาทเป็นต้นไปนะยอดรวมอยู่ที่ 2,700 เราก็จะได้อยู่ที่ 270 บาทประมาณนี้นะครับซึ่งนอกจากการลงทุนแล้วก็กดรับรายได้เพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ ทีนี้การทำทีมนะครับมันก็จะมีอยู่ 3 ลำดับชั้นนะครับแต่ผมแนะนำให้ทำทีมแค่ชั้นเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่าทีมชั้นที่ 2 ชั้นที่3เนี่ยไม่คุ้มนะครับได้เปอร์เซ็นต์เดียวเองแล้วก็มีความเสี่ยงที่จะโดนแบนด้วยนะครับดังนั้นใครจะสร้างทีมนะครับแนะนำให้ลงทุนนะครับและทำทีมแค่ชั้นเดียวจะได้อยู่ที่ 18% นะครับ หากท่านต้องการทำทีมนะครับสามารถ copy link นะครับหรือสำเนาได้นะครับแล้วก็มาอ่านในส่วนของรายละเอียดได้นะครับ ต่อไปนะครับในหน้าของฉันนะเพื่อนสมาชิกตรงนี้ก็คือหน้าของเราเองนะครับก็จะมีในเรื่องของการเติมเงิน ถ้าเราต้องการเติมเงินนะครับเราก็กดที่เติมเงิน 1,500 บาทนะครับผมแนะนำ 1,500 บาทเพราะว่าสามารถถอนเงินได้วันละ366 บาทนะครับแล้วก็จำนวนเงินลงทุนเนี่ยไม่สูงจนเกินไปนะ เมื่อเรากดเติมเงินนะครับเราก็กดคำว่าเติมเงินตอนนี้ได้เลย เพื่อที่จะรอในส่วนของ PayPal ขึ้นมาหน้าสแกนนะครับเราก็ทำการสแกน QR code และรอนะครับเราต้องรอมันขึ้นเครื่องหมายถูกพอมันขึ้นเครื่องหมายถูกปุ๊บนะครับยอดเงินก็จะเข้าต่อไปเรื่องการถอนนะครับสำหรับการถอนเงินท่านก็สามารถผูกบัญชีก่อนได้เลยนะครับก็ใส่นะครับในส่วนของชื่อบัญชีเลขบัญชีเบอร์โทรศัพท์ก็คือเบอร์ ID ของเรานะครับสามารถกดเลือกได้นะเพื่อนสมาชิกสแกนดูใน Google เราก็ได้นะครับถ้าเราไม่รู้ว่าธนาคารของเราเนี่ยชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไรนะครับเพราะว่าตรงนี้จะใช้เป็นชื่อภาษาอังกฤษอย่างเช่นกรุงไทย KTB SCB ไทยพาณิชย์เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ KBank เนี่ยก็จะเป็นธนาคารของกสิกรไทยอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถกดดูได้มันก็จะมีเมนูดาวน์โหลดนะครับแล้วก็บันทึกการถอนเงินบันทึกการเติมเงินบอกเรานะครับรายละเอียดของทรัพย์สินนะครับแล้วก็มีเมนูของ support นะครับในกรณีที่เรามีปัญหานะมีช่องทางการเข้านะครับของ Telegram ให้เราเข้าไปในกลุ่มได้ก็จะมีในส่วนของช่องทางนะครับหากเราเข้าร่วมกลุ่มนะก็จะมีข่าวสารต่างๆเนาะเพื่อนสมาชิกก็เข้ามาได้ก็เป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มนะครับสายบัญชีธนาคารไทยนะครับอย่าพลาดนะเพื่อนสมาชิกตัวนี้เป็นตัวที่ออกมาใหม่ล่าสุดนะครับวันนี้วันแรกวันที่ 17 เมษายนนะครับใครเขียนคลิปวิดีโอนี้นะครับท่านก็สามารถสมัครใต้คลิปวิดีโอของช่อง KabTang ได้เลยครับ